คน วันนี้เรากำลังอยู่ในเกม Roblox Map บล็อกฟุต นั่นเอง ซึ่งจะเป็น อี พี หนึ่งของผมเลยนะ ที่ได้ cast เกม Roblox โอ้โห และรู้สึกเหมือน เออเราต้องทำตามในแผนที่นั่นเนี่ย เออไหนเดี๋ยวซิ เราอยู่เกาะตรงกลางนี้ใช่ไหม แล้วเราต้องไปเกาะ เกาะอะไรวะ เกาะลิงเหรอ เกาะลิงเลเวลสิบห้าเราดู YouTube บ่อยนะ เกาะลิงต้องถึงเลเวลสิบห้าแต่ตอนนี้ผมเลเวลสิบอยู่นะ ตอนผมใกล้จะเลเวลสิบผมไม่ได้อัดนะ ตั้งแต่ผมเลเวลหนึ่งผมยังไม่ได้อัดเลยนั่นแหละ โอเค เออ quest ตรงนี้ ชึบ โอเค เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ถ้าเราทำ quest นะ เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี สามร้อย แล้วก็เงินอีกสามร้อยห้าสิบบาท ฟิป แล้วก็จะฟาร์มกว่าจะเลเวลสิบห้า มาดิ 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 เอ้า ใช้ skill ไม่โดน ใช้ skill ไม่โดนเว้ยเฮ้ย โอ้ยเจ็บ เจ็บนะเว้ย เป็นไงล่ะ ย่า ย่า นี่ โอเค รอให้มันเกิด เอาไอตัวนี้เป็นไลท์ไลท์เออ ได้เวลาใช้ดาบพันข้าวเหนียวแล้วสินะ ดาบพันข้าวเหนียว เออ มาดิ เออ อีกตัวหนึ่ง แล้วเราก็จะทำ quest ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็ได้เลเวลสิบเอ็ดแล้วนะครับผม ก็เออ อันนี้บับ อันนี้ แล้วก็อันนี้ โอเค พร้อม เอา quest ต่อ แล้วว่าเราไปตรงนู้นเลยดีกว่า เอาไม่ใช่เลยมั้ง เรามาตรงนี้ดีเลยดีกว่า ความชำนาญของเราเลเวลสี่นะ โอเคไปเรื่อยๆ มาดิ อืม มาซุปเปอร์ไซย่า เราเล่นไม่ใช่ โอ้ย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 เจ็บ เอ้ย มาดิ มาดิ โอ้โห เราจะสู้ไหวหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้นะ ความชำนาญเราขึ้นแล้วนะ เออ เนี่ยเออ เรียบร้อย ได้เวลาไปทำ quest ต่อ โอเค อย่างพร้อมอืม เราจะเอาให้หมัดเลเวลสิบก่อน เอ้ยไม่ใช่เราจะให้หมัดความชำนาญเลเวลสิบก่อน เพราะว่าความชำนาญเลเวลแปดไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มาดิ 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 โอ้ย เราก็เจ็บบ้างเหมือนกันนะเนี่ย โอเค อีกตัวล่ะ นี่ใช่ไหม ว่าเดี๋ยวใช้ skill เออ ฮะ ใช้ skill ไม่โดน เช็ดแค่ มา โอ้ มีให้อัพพลังอีกแล้ว ชึบ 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 โอเค ชึบ พร้อมแล้ว ทิ้งไฟ มาดิ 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 มาเข้ามาใกล้ๆ เออ มาดิ อุตส่าห์ให้ห้าต่อหนึ่งแล้วเนี่ย มาดิ เรียบร้อย ตอนนี้ก็ level up เป็นเลเวลสิบสาม อีกสองเลเวลเราก็จะ ได้ไปเกาะลิงแล้ว quest ยืนยัน โอเค เออ มานี่ ไอเนี่ยมาอะไร โอ้ยเจ็บ ดับ เรียบร้อย โอ้มีให้อัพอีกแล้วเหรอ อัพจนเบื่อเลยนะเนี่ย ไม่ได้แล้วเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกิน เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ มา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 ดิมาดิ เอาตรงนี้ด้วย อุ้ยเราไม่น่าไหวแล้วเนี่ย โอ้ย เราเกือบแล้ว ฟาร์มอีกครั้งเดียวก็น่าจะได้แล้ว รีบฟาร์มเร็วเข้าโอ้ยอยากให้คลิปนี้มันนาน ฟาร์มเวลฟาร์มเวล ฟาร์มเวลฟาร์มเวล มาเดมาเดมาเด คลิปนี้ไม่แต่ฟาร์มนะเฮ้ย ทุกคนอาจจะเบื่อหน่อยนะ แต่ว่ามันเป็นกิจกรรมประจำบล็อกเกม บล็อกฟุตนะ เราต้อง ฆ่าเพื่อเอาเลเวลนั่นแหละ คือเบื้องต้นเลยของเกม บล็อกฟุต โอเค เราจะไป ที่เกาะลิงกัน เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ผลปีศาจ ไม่ใช่แล้ว คนขายเรืออยู่นู่น เราไม่ต้องเอาเรือหรูมากก็ได้นะ เออ เราเอาเรือสามร้อย แค่สามร้อยก็พอแล้ว เรือฟรีมันควบคุมยากนิดนึง โอ๊ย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  อะไรวะเนี่ย เอาเพื่อ จะจม อะไรวะเนี่ย เอ้ยเว้ยเว้ยฮึบ พร้อมไป ไปเลย เดินทางไปเกาะใหม่กัน เรือเราจะควบคุมได้เปล่าเธอ เฮ้ย เลี้ยว ทางนี้ใช่ไหม เรือใครอะน่ะ แป๊บดูก่อนว่าเรือใคร อืม เรือใครกัน เฮ้ยชัดแค่ยิงได้ด้วย จอด โอเค ตอนนี้เราก็ได้มา เกาะลิงกันแล้วนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ